จังกะทัดรัดเนาะ
วันนี้วันที่30 มิถุนา มาชมโคกหนองนา
8 เมตรผุนเล่นความลึก
สวัสดีค่ะ ช่อง pa.d channel คนไทยกาฬสินธุ์ เกษตรพอเพียงแบบบ้านๆเฮาค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งโคกหนองนาเพิ่นขุดแล้วไหม เนี่ย <laughs> เจ้าของเพิ่น ขุดแล้วไหม อันพื้นที่3 ไร่ เนี่ยเพิ่งขุดแล้วใหม่ๆสดๆเลยค่ะ เอาต้นกล้วยมาลงเนี่ย หาห่มเงาให้มันก่อนดับแรกเนาะ นี่ โคกหนองนาค่ะ เป็นบ่อภาพสูงๆอันนี้จะเป็น
น้องขุนจะงามยาย น้องขุนนั้นเป็นดาวเป็นรูปดาวน้อง
อ๋ออันนี้เฮ็ดเป็นรูปอีหยังน้องนี่
น้องเนี่ยเป็นคล้ายๆอิหยังวะ
เป็นรูปอีหยัง
รูปอิหยังล่ะรูปเบ้าซื่อๆ
จะเป็นหัวใจก็บ่เป็นเนาะมองหัน
เป็นรูปเบ้าซื่อๆเบ้าอี
หัวใจว่องแวง <laughs> โอ้ยงามอันนี้มันลึกเนี่ยน้ำมันขึ้นมาเลยบ่แม่นน้ำฝนนั่นวะ
น้ำออกบอนแล้ว
น้ำออกบ่ออัน
ฝน
ลึก8 เมตรติ
8 เมตร
นี่น้ำออกบ่อ
บ่อคุณกับ8 เมตรคือกันแต่ว่าบ่อนี่กว้างบ่อนั้นบ่กว้างปานนี้
อันนี้8 เมตร
แต่ว่าบ่อขุนอยู่
ความลึก
งาม
ไอ้พื้นที่ทั้งเบิดนี่มันอัน
3 ไร่
3 ไร่โอ้โหที่3 ไร่ บัดที่นี่ปลูกเข้าไปบัดนี้บริเวณปลูกนี่เอาแต่สิปลูก <laughs> เอาแต่สิปลูกอันนี้เพิ่น ขุดฟรีโคกหนองนาขุดฟรีค่ะ หลวงขุดให้ฟรี อันนี้ก็จะเฮ็ดอันเป็นข้องใส่ไก่เนาะ นี่ข้องใส่ไก่
ทำ นาหนึ่งงาน
เนี่ย แล้วก็มีอันให้หน้าปลูกเขาน้ำนี่นะข้องใส่ไก่ใส่ท่อให้เรียบร้อย
ถ้าล้นนี่ก็ลงน้องถ้าล้นน้องก็ลงคลอง
เนี่ยจากหนองมาอ๋อมีท่อนี่เนาะเชื่อมมานี่
เสื่อมใส่กัน
งามแต่ละหมองเฮ็ดแบบคือกันบ่ไปเบิ่ง
ก็บ่ฮู้บ่ได้ไปเบิ่งหาไปเบิ่ง
ปาดอันไอ้ร่องนะมันก็ลึกเลยเนาะ ร่องน้ำไหลนี่ก็ลึกเลยนั่น นี่ เฮ็ดไปบัดนี้แต่จะปลูกมองนี่อัน ไม่ถ้าปลูกบักแตงบางอย่างนี่งามเท่เด้นี่ เนี่ยเอาเม็ดบักแตงอันหยังมาปลูกกับผา เนี่ย ปลูกบักแตงมาบางอย่างงามได้นี่พื้น
ขุดหลุมไว้บ่ทันมีกล้วยมาปลูกอยู่
ไอ้กล้วยอันกล้วยนั่นโอเคแต่ว่าอันนี้เขาปลูกน้ำซ่องว่างนี่ไหม
ช่องว่างนี่แหละหาแนวมาปลูกอีก
ปลูกเลยเบิดปาดบ่เบิดแต่หมองปลูก
เรื่องมากบแบบนี้
โอ้ยเต้นหมองปลูกแต่ว่า <laughs> ว่าจะปลูก
มันคล้อง
อันเนี้ยเขาว่านเขาขึ้นแล้วนั่นเห็นปะ ว่านเขา
เพิ่นจะงามอ่ะมันก็จะเฮ็ดเป็นกระทักกระทักเลยดิ
ฮะ
จะเฮ็ดเป็นคันเป็นคันไว้วะบ่ให้
ไม่
ทางน้ำบ่ให้น้ำมันไหลรวงใส่กัน
อ๋อ หมึกนี้เนาะ
เฮ็ดเป็นกระทักกระทักไป
ปาด
หลุมกล้วย
อันนั้นเป็นอันนั้นเนาะน้ำถ้า บ่ล้นนี่ดีก็บ่ไป
แต่มันเต็มนี่มันก็สิล่นไปพุ่นไปพุ่น
มันค่อยจะล้นไปก็จะไหลไปไหลไป
แต่มันเต็มขึ้นมา
มันจะไปไสทางนั้นไปฮอดไสล่ะ
ไปฮอดหันก็มีทอใส่อีกกับพุ่นละขึ้น
ทอไปพุ่น
หากันทั้งเทิง
ทางปุ่นสูงเลยเนาะทางปุ่นสูงมันสิไหลลงมาจังซี่แม่นบ่
กับเขา กับน้องอีก น้องก็เสื่อมใส่ขว้างน้องเทิงก็เสื่อมใส่ขว้างคือกัน
น้องนั่นก็มาหากล้องน้องนี่ก็มาหากล้อง
น้องที่
โคกหนองนาบัดที่นี่เหลือแต่ต้นไม้เนาะ
ขุดหลุมไว้แล้วว่าในนี้
เหลือแต่ต้นไม้
แนวปลูกเป็น
เดี๋ยวต้นไม้เดี๋ยวเขาเอา ไม้ใหญ่มาปลูกน้ำผลไม้มาน้ำ พืชผักสวนครัวเฮ็ดไปบัดที่นี่ สุดยอดเลยสวยงาม ไปไปไปเบิ่งไป โคกหนองนา โมเดลสวยงาม3 ไร่พื้นที่3 ไร่ เดี๋ยวมาอยู่ฟังทางนี้เนาะมันจะเห็นอันนี้เป็น ไฮ่นาอันนี้ก็เป็นโคก อันนี้คลองที่ตัดมาจากหนองแรกเนาะ ก็จะมาเป็น นี่ เป็นนี่ เป็นวักเป็นวัก ทะลุมีทอทะลุมา ตรงนี้รถก็วิ่งเข้ามาได้ รถก็วิ่งเข้ามาได้โอ้ ร่องนั้นก็ลึกเลยนะ ไปเบิ่งหนองนั่น เป็นรูปอะไร